ก็มะเร็งปอดนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าเป็น มีผู้มีชื่อเสียงหลายท่านในต้นปีที่ผ่านมาหรือในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีเสียชีวิตจากมะเร็งปอดเป็นพอสมควรนะครับเพราะมะเร็งปอดนี่ก็เป็นมะเร็งที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยหรือว่าของโลกนี้ก็ตามครับที่ทำให้มี ทำให้เกิดการอัตราการเสียชีวิตนะฮะจากมะเร็งหรือว่ามีทุพพลภาพจากจากมะเร็งขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเจอได้รวดเร็วเนี่ยพวกนี้สามารถรักษาหายได้นะครับ ครับมะเร็งปอดเนี่ยที่สาเหตุเนี่ยก็คือคล้ายๆกับมะเร็งชนิดอื่นๆก็คือมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติของเซลล์นะที่มีการถูกทำอันตรายซ้ำๆซ้อนๆกันทำให้เกิดมีการแบ่งตัวผิดปกติขึ้นมานะครับ พอมันผิดปกติขึ้นมาแล้วมันก็แบ่งตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็ลุกลามแล้วก็แพร่กระจายไปตามที่ต่างๆได้นะฮะนะซึ่งโดยที่ทั่วไปเนี่ยมะเร็งมะเร็งปอดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นง่ายๆเลยคือเป็นสอง สองชนิดก็คือชนิดที่เป็นเซลล์เล็กกับเซลล์ไม่เล็กนะครับนะส่วนนี้ยิบย่อยๆอื่นๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังคร่าวๆนิดหน่อยนะครับนะครับที่เราเจอบ่อยที่เป็นมะเร็งปอดที่รักษาได้คือ เซลล์ชนิดไม่เล็กนะครับที่เราเจอบ่อยนะฮะก็เป็นลักษณะที่ แพร่โตค่อนข้างไม่ไม่ได้เร็วมากนะฮะโตช้าหน่อยทำให้เรามีเวลาในการที่จะไปรักษาได้นะครับอีกชนิดหนึ่งคือเป็นชนิดที่เป็นเซลล์เล็กพวกนี้จะลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการทำให้มีอัตราการเสียชีวิตที่เยอะกว่าปกตินะส่วนระยะพวกเซลล์เล็กๆที่ ที่เป็นที่เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งก็จะเจอประปรายพวกนี้ประมาณประมาณไม่เยอะมาก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ว่าจะวินิจฉัยยังไงมากกว่านะครับ นี้ถามว่าจะทราบได้ไงว่าเราเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราให้มีอาการเนี่ยมักจะเป็นระยะที่หลังๆแล้วอย่างที่บอกว่ามะเร็งพอมันโตขึ้นมันก็เริ่มทำให้มีอาการข้างเคียงนะจากก้อนมะเร็งเองหรือว่าจากการระยะที่มันลุกลามไปที่อย่างอื่นๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะรู้ว่าเป็นมะเร็งปอดยังไงนะจริงๆแล้วการคัดกรองมีบทบาทเยอะเลยนะครับถ้าคนที่ไม่มีความเสี่ยงอะไรมากมายนะนะ ก็อาจจะเอ็กซเรย์ประจำปีปีละครั้งก็ได้นะครับแต่พวกนี้จะไม่ค่อยละเอียดมากนะครับยกเว้นว่าเจอที่มันใหญ่และประมาณเซนหนึ่งเนี่ยถึงจะเริ่มมองเห็นจากภาพถ่ายรังสีเอ็กซเรย์ปอดทำปกตินะทีนี้จะมีการอีกอันหนึ่งก็คือการคัดกรองแบบแบบ ใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แต่ว่าใช้ปริมาณปริมาณรังสีต่ำนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ต้องฉีดสารทึบรังสีเข้าไปในหลอดเลือดพวกนี้เขาเรียกว่าหรือว่าเราเรียกว่า low dose ซี ที อ่ะก็จะเป็นการคัดกรองที่ละเอียดกว่าปกตินะครับเพราะว่าเราจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าจุดในปอดเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับนะจุดเล็กๆ หนึ่งถึงสอง มิลแล้วก็เริ่มเห็นแล้วนะครับนะทีนี้กลุ่มไหนที่เรียกว่ามีความเสี่ยงนะครับในเบื้องต้นเลยก็คืออันดับแรกๆที่เจอบ่อยก็คือ smoking การสูบบุหรี่นี่แหละฮะว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองมือสามนะยิ่งสูบนานยิ่งระยะเวลานานหรือว่าสูบจัดเนี่ยคนนี้จะมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะกว่าปกติเพราะฉะนั้นควรจะต้องมาตรวจนะครับหรือในกลุ่มที่คนที่มีญาติสายตรงนะฮะคุณแม่คุณพ่อหรือว่าพี่น้องนะฮะท้องเดียวกันพวกนี้นะครับก็ ควรถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งในในกลุ่มนี้ที่เป็นที่เป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็แต่แล้วแต่นะครับควรจะมาคัดกรองในเรื่องของมะเร็งปอดด้วยนะครับหรือบุคคลที่เป็นมะเร็งชนิดอื่นๆมาก่อนอย่างเช่นอาจจะมีลักษณะที่เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้อะไรมาก่อนพวกนี้อาจจะมีอัตราที่เกิดเป็นมะเร็งปอด มากกว่าปกติเหมือนกันนะครับหรือในกลุ่มที่คนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีมลพิษนะครับว่าจะทำงานในโรงงานหรือว่าที่มันเกี่ยวกับข้องกับสารเคมีอะไรต่างๆนะหรือว่า ข้องเกี่ยวกับในสภาวะแวดล้อมที่ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรพวกนี้นะครับที่เยอะๆอันนี้ทำให้ มีความเสี่ยงที่จะเป็น มะเร็งปอดมากกว่าปกตินะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะฮะในการที่จะมา screening ในการที่จะมาคัดกรองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราเจอเร็วเนี่ยอย่างที่บอกว่าโอกาสในการรักษาก็จะก็จะมีโอกาสที่มันจะหายขาดได้นะครับ ครับส่วนเรื่องของการรักษามะเร็งปอดนะครับปัจจุบันเราอยู่ในยุคที่มีการรักษาหลาย ๆ วิธีเข้ามาร่วมกันนะครับเราเรียกว่า multidisciplinary team นะฮะในปัจจุบันของของของทุก ๆ โรงพยาบาลมักจะมีอย่างนี้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยการผ่าตัดเองก็ตามการให้ยาเคมีบำบัดนะฮะการให้การฉายรังสีเพื่อได้ไปควบคุมมันนะครับหรือว่าปัจจุบันเราก็มีทางเลือกอื่นๆอย่างเช่นการใช้ยามุ่งเป้าหรือว่าการใช้ยาเขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับในพวกนี้ก็ก็สามารถที่จะมาช่วยส่งเสริมได้ที่ถามว่าแบบไหนดีที่สุดทีนี้ขึ้นกับขึ้นอยู่กับระยะของมะเร็งมากกว่านะครับนะมะเร็งมะเร็งเนี่ยเราแบ่งเป็นสี่ระยะนะครับระยะเริ่มต้นก็คือหนึ่ง หนึ่งกับสองเนี่ยเป็นระยะที่เบื้องต้นนะครับเริ่มต้นนะสามกับสี่เนี่ยเป็นลุกลามไปละเริ่มลุกลามไปแล้วพวกนี้จะสามารถที่จะที่จะรักษายากขึ้นละนะครับนะแล้วเวลาเราเจอเบื้องต้นทำยังไงกันบ้าง ก็คือระยะที่หนึ่งเลยจริงๆแล้วการผ่าตัดเนี่ย นะจะทำให้หายขาดได้นะการผ่าตัดแล้วก็ผ่าตัดปอดออกไปนะครับแล้วก็เอาเนื้อเยื่อที่ที่เกี่ยวข้องข้างๆที่เราสงสัยอย่างเช่นต่อมน้ำเหลืองออกไปด้วยพวกนี้จะทำให้การผ่าตัดทำให้การรักษาเนี่ยมีโอกาสที่จะหายขาดได้โดยเฉพาะในห้าปีแรกถ้าเกิดว่าคัดกรองขึ้นมาแล้วไม่ไม่มีการเป็นมะเร็งไม่มีการ เกิดก้อนใหม่ซ้ำมาพวกนี้ถือว่าหายขาดเลยแต่ถ้าระยะที่สองขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะต้องใช้วิธีอื่นร่วมร่วมด้วยละอย่างเช่นอาจจะต้องมีการใช้ยาเคมีบำบัดเพื่อส่งเสริมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัดนะก็ตามแต่ถ้าเป็นระยะที่สามที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยพวกนี้การผ่าตัดเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะมีบทบาทน้อยลงไปแล้วนะครับเรามักจะใช้วิธีการให้ยาเคมีบำบัดเสียมากกว่าเพราะว่าเป็นเรื่องของการเริ่มแพร่กระจายไปที่อื่นแล้วนะเราต้องควบคุมทางร่างกายเลยนะครับ การผ่าตัดมะเร็งปอดเนี่ยก็คืออันดับแรกคือก็ต้องเอามะเร็งปอดออกไปนะก้อนมะเร็งปอดออกไปที่จะเอาไปแค่ไหนตามมาตรฐานของเราก็คือเอาทั้งกลีบออกไปเลยก็คือปอดของเราเนี่ยข้างขวามีสามกลีบข้างซ้ายมีสองกลีบถ้าเป็นตรงไหนตำแหน่งบริเวณกลีบไหนก็เอากลีบนั้นออกไปเลยนะครับนะสมมุติเป็นขวาบนแล้วก็เอาปอดกลีบกลีบขวาบนออกไปเลยนะครับแล้วก็รวมรวมถึงการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองออกไปด้วยต่อมน้ำเหลืองในที่นี้คือในช่องอกทั้งหลายที่ที่เราเจอนะฮะนะครับก็จะเอาออกไปทั้งทั้งเป็นการ ตรวจการแพร่กระจายด้วยแล้วก็เป็นการรักษาไปด้วยในในตัวเลยนะครับทีนี้การรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยในสมัยก่อนเราก็เปิดช่องอกใหญ่ๆเลยนะครับนอนนอนตะแคงข้างๆแล้วก็เปิดบริเวณแผลบริเวณซี่โครงนะฮะแล้วก็ผ่านเข้าไปใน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 ช่องในช่องทรวงอกโดยผ่านซี่โครงเข้าไปในบางรายเนี่ย ช่องซี่โครงแคบก็ต้องมีการต้องตัดกระดูกซี่โครงออกไปด้วยนะฮะในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันแล้วก็มีการทำให้แผลมันเล็กลงเรื่อยๆนะฮะในปัจจุบันถ้าการผ่าตัดแผลใหญ่ก็อาจจะไม่ต้องตัดกระดูกออกแล้วนะอาจจะเก็บกล้ามเนื้อไว้บางส่วนพอสมควรนะครับเพื่อทำให้ฟังก์ชันที่หลังผ่าตัดกลับมาได้ดีมากกว่าปกติหน่อยนะ แล้วในเทคโนโลยีที่ก้าว ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยในเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญเลยก็คือการการมีการส่องกล้องแผลเล็กนะพวกนี้ก็จะทำให้ฟื้นตัวเร็วเข้าไปอีกนะครับแล้วก็การรักษาเนี่ยก็ไม่แตกต่างจากการผ่าตัดใหญ่เลยนะแผลเล็กยังไงบ้างก็คือมีทั้งสามแผลสองแผลหนึ่งแผลนะครับนะเข้าไปแล้วก็เอากล้องเข้าไปช่วยแล้วก็ใช้ใช้เครื่องมือตัดเย็บปอดเข้าไปในการที่จะทำให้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 การผ่าตัดดำเนินไปได้นะครับแผลก็จะเล็กลงไปอีกนะแล้วในปัจจุบัน เราก็พัฒนาเข้าไปอีกครับก็มีหุ่นยนต์มาช่วยแล้วนะบทบาทของหุ่นยนต์นี่ก็คือทำให้การผ่าตัดมันความละเอียดละออมากขึ้นเพราะว่าแขนหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะทำทำให้เหมือนมือมนุษย์เลยเหมือนมือคนเลยฮะแล้วก็สามารถที่จะตัดเย็บหรือว่า เข้าถึงในจุดที่บริเวณตำแหน่งที่มันยากต่อการเข้าถึงในในภาวะปกติได้นะครับนะผลการรักษาก็ก็ไม่แตกต่างกันนะครับนะก็คือดีนะแล้วก็มีมีเรื่องของการพักฟื้นที่เร็วมากขึ้นด้วยนะครับนะก็ทำให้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 ผู้ป่วยยืดอายุ ไปได้อีกแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมะเร็งปอดเนี่ยก็คือถ้าเราพบเจอเร็วนะครับนะเจอในระยะที่ เบื้องต้นระยะที่ระยะที่ไม่ลุกลามมากๆพวกนี้การรักษาเนี่ยมีโอกาสหายขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพบแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะที่จะมาวางแผนกับทางทีมรักษาได้ว่าจะทำยังไงต่อไปเบื้องทำรักษารักษายังไงต่อไปได้บ้างนะครับนี่ก็ทำให้อัตราการรอดชีวิตเยอะขึ้นแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนได้มากขึ้นแล้วก็รวมถึงการรักษาเรื่องมะเร็งก็มีโอกาสที่จะที่จะไม่เป็นซ้ำหรือว่าหายขาดได้นะครับ